สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊กบพาทัวร์พาแซบค่ะ
มาตกปลาอยู่หนอง
มื้อนี้เราสิไปตกปลากันนะจ๊ะตกปลาจ้ะ
อยู่สา ว่ามันอยู่หนอง
อยู่ภูสา ผู้สาปลาดุก
ชิดซอยแน่
เอาเบ็ดมา
เอาขั้นเบ็ดมา
อยู่นาพ่อเยเตงนาไม่เยทำโอ้นายนาย
ตาหน่อยๆยังว่าท่านเห็น อุ๊ยจนว่ามันหลุดไปแล้วก็จังค่อยมาให้แม่ถก
เอาเจ้าก็
คนน่ะเห็นบ่คน มันหมดน่ะมันคายเลยนาง มันต้องเอา
บานบ่คายดอกคาปาก
เอาเบ็ดมาในอีฟ้าเบ็ดไว้ใส่ อีฟ้าเบ็ดไว้ใส่ เออเอาเบ็ดมาอีอันกบแน่
เอามาแม่
เอาไปนั่งเอาใส่คู่ไป เป็นรางวัลนี้ทำเอาใส่กับคู่เลยใส่เกินหดโบด ครับเบิ้ง
เอ้ย
ไป
ได้แล้วได้แล้ว โอ๊ยแม่
ก็คู่ควง
ว้าย
ไหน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 
กะคุ กะคุ กะคุความ
ไอ้กบไอ้กบ
ได้อีกแล้ว มาแม่เอามาให้แน่เบ็ดน่ะ เอาทั้งสีมาให้แน่
โอ้ยเอาอันนั้นก็ได้ง่ายเอาอัน โอ้ยหมักงัวเอ้ยงัวก็อยู่ในคอกตัวมันไว้หันเป็น ล่ำมันแหม่ล่ำเบ็ดแหม่
ปลาดุก
ถ่ายแต่วิดีโออยู่กับคู่กับขวม
ปลาดุกจากบ่อ
เอาสิว่าพระอัน ชิดอยู่บ่อก็ยังบ่ได้อยู่สาอยู่ยังบ่ได้อยู่ จับดีเริ่มสิขวมนะ
เออ เมื่อกี้ทั้งสีกับความไว้ทั้งปลา คุปลาความ บ่อนอยู่บัวบะบัวบะอยู่ ได้หลายโตแล้ว
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ้า ลากันไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ มีคลิปส่งท้ายนะจ้า
ฮ้อนคัก
ไล่หมู
เศร้าห้อง เศร้าห้องเลยดิ เศร้าห้อง เศร้าห้อง